พระธรรมกันดารวิถี บทที่แปด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงบอกอาโรนว่า เมื่อท่านจุดตะเกียงทั้งเจ็ดดวง ตะเกียงต้องให้แสงสว่างบริเวณด้านหน้าของคันประทีป อาโรนก็ปฏิบัติตาม ตั้งตะเกียงบนคันประทีป ส่องไปข้างหน้าตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งโมเสส คันประทีปนี้ เคาะแต่งขึ้นจากทองคำตั้งแต่ฐานจนถึงยอด ตามแบบที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงสำแดงแก่โมเสส องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงแยกคนเลวีจากเผ่าอื่นๆของอิสราเอลและชำระพวกเขาตามระเบียบพิธี จงทำสิ่งต่อไปนี้เพื่อที่จะชำระพวกเขาคือ พรมน้ำแห่งการชำระเหนือพวกเขา แล้วให้โกนขนทั้งตัวและซักเสื้อผ้า ให้พวกเขานำวัวหนุ่มหนึ่งตัวพร้อมด้วยธัญบูชาคือแป้งละเอียดเคล้าน้ำมัน และให้นำวัวหนุ่มอีกตัวหนึ่งมาสำหรับเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป จงพาคนเลวีมาที่หน้าเต็นท์นัดพบต่อหน้าปวงประชากรอิสราเอล จงนำคนเลวีมาต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า และให้ชาวอิสราเอลวางมือบนพวกเขา อาโรน จะต้องเบิกตัวคนเลวีเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ในฐานะเป็นเครื่องบูชายื่นถวายจากชนอิสราเอล เพื่อพวกเขาจะพร้อมปฏิบัติงานรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วคนเลวีจะวางมือบนหัววัวทั้งสองตัว และถวายวัวตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า อีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องเผาบูชาเพื่อลบบาปให้คนเลวี จากนั้นให้คนเลวีมายืนต่อหน้าอาโรนและบรรดาบุตรชาย และมอบถวายพวกเขาเป็นเครื่องบูชายื่นถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้าต้องแยกคนเลวีออกจากประชากรอิสราเอลทั้งหมดด้วยวิธีนี้ และคนเลวีจะเป็นของเรา หลังจากที่เจ้าได้ชำระคนเลวีให้บริสุทธิ์ และถวายตัวพวกเขาเป็นเครื่องบูชายื่นถวายแล้ว พวกเขาจะมาปฏิบัติงานที่เต็นท์นัดพบ พวกเขาคือชนอิสราเอลที่ยกให้เป็นสิทธิ์ขาดของเรา เรารับพวกเขาเป็นตัวแทนบุตรชายหัวปี ซึ่งเป็นบุตรชายคนแรกจากครรภ์ของหญิงอิสราเอลทุกคน เพราะลูกหัวปีของอิสราเอลทั้งหมดไม่ว่าคนหรือสัตว์ต้องเป็นของเรา ในคืนที่เราประหารลูกหัวปีทั้งสิ้นของอียิปต์ เราได้แยกพวกเขาไว้เป็นของเราแล้ว เรารับคนเลวีแทนบุตรชายหัวปีทั้งปวงของอิสราเอล และเราแยกคนเลวีออกจากชนอิสราเอลทั้งหมด และยกให้อาโรนกับบรรดาบุตรชายของเขา คนเลวี จะปฏิบัติหน้าที่ที่เต็นท์นัดพบแทนปวงชนอิสราเอล และทำการลบบาปของพวกเขา เพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติใดๆแก่ชนอิสราเอลเมื่อเข้ามาใกล้สถานนมัสการ โมเสส อาโรน และชุมชนอิสราเอลทั้งหมด จึงถวายคนเลวีตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาโมเสสไว้ คนเลวีได้ชำระตนและซักเสื้อผ้า แล้วอาโรนถวายพวกเขาเป็นเครื่องบูชายื่นถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และลบบาปให้พวกเขาเพื่อชำระให้บริสุทธิ์ ตั้งแต่นั้น พวกเขามาปฏิบัติงานที่เต็นท์นัดพบ ภายใต้การดูแลของอาโรนกับบุตรชายของเขา พวกเขาปฏิบัติต่อคนเลวีตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาโมเสส องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า ให้ผู้ชายจากเผ่าเลวีที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป มาปฏิบัติงานที่เต็นท์นัดพบ แต่เมื่ออายุครบ ห้าสิบ ปีก็ให้พ้นจากหน้าที่ไม่ต้องทำงานประจำอีก พวกเขาอาจจะช่วยงานพี่น้องที่เต็นท์นัดพบ แต่ไม่ต้องลงมือทำเอง เจ้าจงมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบแก่คนเลวีตามนี้เถิด พระธรรมกันดารวิถี บทที่เก้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสในถิ่นกันดารซีนายในเดือนที่หนึ่งของปีที่สอง หลังจากพวกเขาออกจากอียิปต์ว่า ให้ประชากรอิสราเอลฉลองเทศกาลปัสกาตามเวลาที่กำหนดไว้ ให้ฉลองพิธีนี้ตามเวลาที่กำหนดคือ เริ่มตั้งแต่พลบค่ำของวันที่สิบสี่เดือนที่หนึ่ง จงปฏิบัติตามระเบียบกฎเกณฑ์ของเราเกี่ยวกับพิธีนี้ทุกประการ ดังนั้นโมเสส จึงประกาศให้ชนอิสราเอลฉลองเทศกาลปัสกา พวกเขาก็ฉลองในถิ่นกันดารซีนาย ตั้งแต่พลบค่ำของวันที่สิบสี่ของเดือนที่หนึ่ง ชาวอิสราเอลก็ทำทุกอย่างตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาโมเสสไว้ แต่มีบางคนไม่สามารถฉลองปัสกาในวันนั้นเพราะเป็นมลทินตามระเบียบพิธีในเรื่องศพ ดังนั้น พวกเขาจึงมาหาโมเสสกับอาโรนในวันเดียวกันนั้น และกล่าวกับโมเสสว่า พวกข้าพเจ้าเป็นมลทินเนื่องจากศพ เหตุใด จึงถูกห้ามไม่ให้ถวายเครื่องบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ร่วมกับพี่น้องอิสราเอลอื่นๆตามเวลาที่กำหนด โมเสสตอบพวกเขาว่า จงคอยอยู่ก่อน ดูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะตรัสสั่งว่าอย่างไรเกี่ยวกับพวกท่าน แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงแจ้งชนอิสราเอลว่า เมื่อใครในพวกท่านหรือวงวานของท่านเป็นมลทินเพราะศพ หรืออยู่ระหว่างการเดินทาง ก็ยังฉลองปัสกาขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ แต่ต้องเป็นเดือนถัดไป คือเริ่มจากตอนพลบค่ำของวันที่สิบสี่ของเดือนที่สอง พวกเขาต้องกินลูกแกะพร้อมกับขนมปังไม่ใส่เชื้อและผักขม อย่าเหลือสิ่งใดค้างไว้จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น และอย่าหักกระดูกแกะแม้สักซี่ เมื่อพวกเขาฉลองปัสกานี้ พวกเขาต้องรักษากฎระเบียบของพิธีนี้ทุกประการ แต่หากผู้ใดไม่ได้เป็นมลทินตามระเบียบพิธี และไม่ได้อยู่ระหว่างการเดินทาง แต่ไม่ฉลองเทศกาลปัสกา จะต้องถูกตัดออกจากหมู่ประชากรของเขา โทษฐานบิดพลิ้วไม่ถวายเครื่องบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตามเวลาที่กำหนด ผู้นั้นจะต้องรับผลจากบาปของตน คนต่างด้าวซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่พวกเจ้าที่ต้องการร่วมฉลองปัสกาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบเดียวกันเป็นกฎเกณฑ์สำหรับทั้งคนต่างด้าวและคนอิสราเอลโดยกำเนิด วันที่พลับพลาซึ่งเป็นเต็นท์แห่งพันธสัญญาถูกตั้งขึ้น มีเมฆปกคลุมเหนือพลับพลาตั้งแต่เย็นจนถึงเช้าแลดูเหมือนไฟ เมฆปกคลุมพลับพลาในเวลากลางวัน และเมฆแลดูเหมือนไฟในเวลากลางคืน จะเป็นเช่นนี้ตลอดไป เมื่อใดก็ตามที่เมฆซึ่งอยู่เหนือเต็นท์นัดพบลอยขึ้น ประชากรอิสราเอลก็ออกเดินทาง ที่ใดก็ตามซึ่งเมฆมาหยุดอยู่ ชนอิสราเอลก็จะตั้งค่ายพักที่นั่น ประชากรอิสราเอลออกเดินทางและตั้งค่ายพักตามพระดำรัสสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตราบใดที่เมฆยังคงอยู่เหนือพลับพลา เขาก็ตั้งค่ายพักแรมอยู่ เมื่อเมฆอยู่เหนือพลับพลาเป็นเวลานาน ชนอิสราเอลก็ทำตามระเบียบที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงวางไว้และไม่ได้ออกเดินทาง บางครั้งเมฆก็อยู่เหนือพลับพลาเพียงไม่กี่วัน พวกเขาจะตั้งค่ายพักอยู่หรือออกเดินทางตามแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชา บางครั้งเมฆก็อยู่เพียงชั่วข้ามคืน เมื่อเมฆลอยขึ้นในเวลาเช้า พวกเขาก็ออกเดินทาง เมื่อใดก็ตามที่เมฆลอยขึ้นไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน พวกเขาก็ออกเดินทาง ไม่ว่าเมฆอยู่เหนือพลับพลาสองวันหรือหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปี ชนอิสราเอลจะคงอยู่ในค่ายพักไม่ออกเดินทาง แต่เมื่อเมฆลอยขึ้น พวกเขาก็ออกเดินทาง ดังนี้แหละ พวกเขาตั้งค่ายหรือออกเดินทางตามแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชา พวกเขาเชื่อฟังและทำตามระเบียบขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งไว้ผ่านทางโมเสส พระธรรมกันดารวิถี บทที่สิบ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงทำแตรเงินคู่หนึ่ง สำหรับเป่าเรียกชุมนุมและเป็นสัญญาณให้เคลื่อนย้ายค่าย เมื่อเป่าแตรทั้งสองด้วยเสียงยาว ประชากรทั้งหมดจะมาชุมนุมกันต่อหน้าเจ้าตรงทางเข้าเต็นท์นัดพบ หากเป่าคันเดียวให้เฉพาะผู้นำตระกูลต่างๆของอิสราเอลมาชุมนุมกันต่อหน้าเจ้า เมื่อเป่าสัญญาณเสียงสั้นเพื่อจะออกเดินทาง ตระกูลที่ตั้งค่ายพักแรมด้านทิศตะวันออกของพระพลาจะออกเดินทางก่อน เมื่อเป่าสัญญาณเสียงสั้นครั้งที่สอง ตระกูลต่างๆด้านทิศใต้จะออกเดินทาง เสียงแตรนี้เป็นสัญญาณออกเดินทาง เมื่อจะเรียกชุมนุมประชากร จงเป่าแตรทั้งสองด้วยเสียงยาว บรรดาปุโรหิตบุตรของอาโรนเป็นผู้เป่าแตร นี่ต้องเป็นข้อปฏิบัติถาวรสำหรับเจ้าสืบไปทุกชั่วอายุ เมื่อเจ้าสู้รบกับศัตรูที่มาข่มเหงเจ้าในดินแดนของเจ้า จงเป่าแตรทั้งสอง แล้วพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าจะทรงระลึกถึงเจ้า และช่วยเจ้าให้พ้นจากเหล่าศัตรู จงเป่าแตรทั้งสองในเทศกาลรื่นเริงของเจ้าด้วย ในเทศกาลต่างๆตามเวลาที่กำหนดและวันต้นเดือน เพื่อฉลองเครื่องเผาบูชาและเครื่องสันติบูชา เป็นอนุสรณ์ให้นึกถึงเจ้าต่อหน้าพระเจ้าของเจ้า เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เมฆซึ่งอยู่เหนือพระพลาแห่งพันธสัญญาลอยขึ้น ในวันที่ยี่สิบเดือนที่สองของปีที่สอง ชาวอิสราเอลจึงออกจากถิ่นกันดารซีนาย ติดตามเมฆจนเมฆนั้นมาหยุดอยู่ที่ถิ่นกันดารปาราน พวกเขาออกเดินทางเป็นครั้งแรกตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาผ่านทางโมเสส หมู่เหล่าของค่ายยูดาห์ ออกเดินทางก่อนภายใต้ธงประจำกองของพวกเขา โดยมีนาโชนบุตรอามีนาดับเป็นผู้นำ ถัดจากนั้น คือเผ่าอิสาคา นำโดยเนธันเอลบุตรสุอา ถัดไปคือเผ่าเสบุลุน นำโดยเอลีอับบุตรเฮโลน เมื่อรื้อพระพลาลงแล้วคนเกอร์โชนและคนเมรารี ก็นำส่วนประกอบของพระพลาขึ้นเกวียน แล้วติดตามเป็นกลุ่มต่อไป จากนั้น คือหมู่เหล่าของค่ายรูเบน เคลื่อนขบวนออกไปภายใต้ธงประจำกองของพวกเขา โดยมีเอลิซู บุตรเชเดเออร์เป็นผู้นำ ถัดไปคือเผ่าซิเมโอนนำโดยเชลูมีเอล บุตรสุริชัดได แล้วถึงเผ่ากาดนำโดยเอลียาสาบบุตรเดอูเอล จากนั้นคือคนโคฮาตซึ่งแบกของบริสุทธิ์ประจำพระพลา พระพลา จะถูกตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วก่อนที่พวกเขาจะไปถึง ถัดไปคือหมู่เหล่าของค่ายเอฟราอิมเคลื่อนขบวนออกไปภายใต้ธงประจำกองของพวกเขา โดยมีเอลีชามาบุตรอามิฮูดเป็นผู้นำ แล้วถึงเผ่ามนัสเส นำโดยกามาลิเอลบุตรเปดาซู และเผ่าเบนยามินนำโดยอาบิดันบุตรกิเดโอนี ท้ายขบวนคือกลุ่มระวังหลัง หมู่เหล่าของค่ายดานเคลื่อนขบวนออกไปภายใต้ธงประจำกองของพวกเขา โดยมีอาหิเยเซอร์บุตรอัมมีชัดไดเป็นผู้นำ เผ่าอาเชอร์นำโดยปากิเอลบุตรโอคราน และเผ่านัฟทาลีนำโดยอาฮิราบุตรเอนัน ลำดับขบวนการเดินทางของชาวอิสราเอลเป็นไปตามนี้ ครั้งนั้นโมเสสพูดกับโฮบับบุตรเรอูเอลชาวมีเดียนพ่อตาของโมเสสว่า เราทั้งหลายจะออกเดินทางไปยังดินแดนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ว่า เราจะให้เจ้า เชิญมาร่วมเดินทางกับเราเถิด เราจะปฏิบัติต่อท่านอย่างดีเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสัญญาจะประทานสิ่งดีแก่อิสราเอล เขาตอบว่า ข้าพเจ้าจะไม่ไป ข้าพเจ้าจะกลับภูมิลำเนาไปหาพวกพ้องของข้าพเจ้า แต่โมเสสกล่าวว่า อย่าจากเราไปเลย ท่านชำนาญลู่ทางในการตั้งค่ายพักแรมกลางถิ่นกันดาร ท่านจะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้พวกเรา ถ้าท่านไปกับเรา เราจะแบ่งปันสิ่งดีทุกอย่างที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่เราให้กับท่าน ดังนั้น พวกเขาจึงออกเดินทางจากภูเขาแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า และเดินทางเป็นเวลาสามวัน ในระหว่างนั้นมีหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า นำหน้าเพื่อหาสถานที่ตั้งค่ายพักสำหรับพวกเขา เมื่อพวกเขาออกเดินทางจากค่าย เมฆขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เหนือพวกเขาในเวลากลางวัน ทุกครั้งที่หีบพันธสัญญานำหน้าไป โมเสสกล่าวว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงลุกขึ้น ให้ศัตรูทั้งหลายของพระองค์กระจัดกระจายไป ให้บรรดาข้าศึกเตลิดหนีไปต่อหน้าพระองค์ และเมื่อวางหีบพันธสัญญาลง เขากล่าวว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงเสด็จกลับมาสู่ประชากรอิสราเอลนับแสนนับล้านนี้เถิด